เนี่ยมันคือเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างในโลกนะฮะเรื่องของเทคโนโลยีที่ช่วยมนุษยชาติของเราครับ สวัสดีครับ ผมบี้ เดอะสกาครับ หรือกฤษ บุญยลังครับ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเดอะสกาฟิล์มจำกัดครับ ผมเริ่มต้นจากการทำคอนเทนต์นะครับทำวิดีโอบน YouTube เวลาผมทำคอนเทนต์ออกไปมันสนุกอ่ะ มันสร้างความสุขให้กับผม แล้วก็พอเราทำมาสักพักหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่าแบบมันมีรายได้เข้ามา มีสปอนเซอร์อยากจ้างให้เราโปรโมทสินค้า โปรโมทแคมเปญ ผมมองว่าจริง ๆ แล้วมันไปคู่กันได้นี่หว่า ผมก็เลยมองตลาดบนออนไลน์ จริงๆแล้วเม็ดเงินมันเยอะมาก แล้วก็มันมีโอกาสให้เราทำหรือต่อยอดอะไรได้เยอะ มากๆเลยฮะ ความรู้สึกที่เราทำไปแล้วมันได้รับการยอมรับหรือมันเกิดความสุขกับคนรอบข้างผมนี่ยิ่งมีความสุขทวีคูณฮะเวลาผมออกไปข้างนอก เวลาออกไปเจอคน มีคนเข้ามาทักเข้ามาขอถ่ายรูป คือแบบมันปลื้มใจอ่ะ มันตอบทุกอย่างว่าสิ่งที่เราทำไปคอนเทนต์ที่เราทำลงบนออนไลน์ เฮ้ยมันส่งถึงเขานะ เขาชอบคอนเทนต์เรานะ เขาถึงอยากที่มาเจอเรา อยากที่จะมาทักเรา นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราทำไปมัน impact ผมรู้สึก happy แล้วมีความสุขมากเวลาได้เจอแฟนๆ ตัวผมเองรู้จักสกุลเงินดิจิตอลหรือ CRYPTOCURRENCY นี่มานานแล้ว ก็เลยหาข้อมูลหลังจากนั้นก็ได้พูดคุยก็เลยเริ่มศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจมันมากขึ้น แล้วก็มีลงทุนด้วยในช่วงนั้น รู้สึกว่ามันคือเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างในโลกนะฮะเรื่องของบล็อกเชนตัวบล็อกเชนเนี่ยแหละคือเทคโนโลยีที่ช่วยมนุษยชาติของเราครับ เราได้มา create สกุลเงินหรือโทเค็นตัวหนึ่งขึ้นมา ที่เป็นสิ่งที่เกิดจากตัวเรานะผมมองว่าเฮ้ยอันนี้มันคือสิ่งที่เราวาดฝันไว้ตั้งแต่นานแล้ว และวันนี้มันเกิดขึ้นจริงผมรู้สึกดีใจ ผมจะทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่ผมจะทำได้ตัวคนเดียว ผมจำเป็นต้องให้คนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันนะฮะเข้ามาร่วมกัน ก็เชิญเพื่อนๆอินฟลูเอนเซอร์นะครับมันพูดถึงเรื่องของคุณค่าทางจิตใจ เรามอบให้กับคนที่เป็นแฟนของเราจริงๆ คนที่ติดตามเราจริง คนที่ดูคอนเทนต์เราทำให้เขารู้สึกแบบภาคภูมิใจแล้วเขา happy กับการที่ได้ติดตามของเรา รวมไปถึงการที่ได้ของสุด exclusive บางอย่างที่เป็นเราไม่ได้เอามาขายใน shop ของเรา แต่มันเป็นของแบบมัน rare จริงๆอ่ะก็ผมมองว่าผมอยากให้ <laughs> ผมอยากให้มันมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะอยากที่จะมอบให้แฟนๆคนที่ติดตาม อยากให้ทุกคนครับแฟนๆ คนที่ดูวิดีโอติดตามโปรเจกต์นี้ครับ Fan Token นะฮะเป็นโปรเจกต์ที่เราทำเพื่อแฟนๆ จริงๆ ง่ายๆเลยแค่ดูวิดีโอของเรา เราจะมี QR code ให้ทุกคนได้สแกนเพื่อสะสมเหรียญนะฮะเพื่อแลกของ ที่ระลึกสุดพิเศษจากอินฟลูเอนเซอร์แต่ละท่านได้ครับ